แล้ว
เอ็น
ไม่รู้อ่ะ
โล โล
เดี๋ยวหายอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เหลือ
เหลืออยู่นิ้วเดียวเนี่ยไฟที่ไปหมดเลยเนี่ยเอ๊ะอัตโน
เอ็ด
โอ้อะไรนะคนยืนอยู่
นิ้วนี้ยังดีนะดีไม่ใช่นิ้วนี้อ่ะ
เออ
ก็อารมณ์แมน
เอ้ย
เดี๋ยวโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินมองนานๆก็ตาจะบอด
นี่คิ้วหรืออะไรเนี่ย
ครับลิงครับ
โอ้โห
อยากเอา
โอ้โหผมไม่ไหว
มันจ้าซะเหลือเกินอ่ะปิดแฟลชหน่อยได้ไหม
นี่ใครครับ
อยากเอากดเต็ม
โดเรมอนเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ชื่อว่านะครับเอียงวะ โรสกีน่าครับผม ห้องซีว่าเป็นภาษาอินเดียครับ โรสกินาเฮ เฮอานันเด กินเฮตนดกินันนาเฮนันเซ อินโซนันเย อันระเฮจันดา โอ้ย เฮระเฮ เตนาอนรนเทมาสิเก
น้องได้ยินเสียงรู้เลย
เฟเฟยังละ
กระเป๋าตังค์ไหนละ กระเป๋าตังค์ไหน